สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่ปอกแล้วก็วางเป็นรูปตัวคนนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่สมทบนิดนึง ว่าความรักของ สิงห์จะเป็นยังไงบ้าง จะหนักหน่วงทุกครั้งไหม ความรักจะดีขึ้นหรือจะเป็นยังไง ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ในส่วนของ ความคิด นะ ความรักความสัมพันธ์แล้วก็ตัวคุณนะ เอออันนี้ขอพูดในเรื่องของคนที่มีครอบครัวก่อนนะคะ นะ เออคนที่มีครอบครัวอยู่เนี่ย หรือว่าคนที่จะต้องได้อยู่ไกลกันเนี่ย คู่ของคุณก็ กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ นะคะ ดูไพ่สองใบนี้น่าจะเห็น น่าจะเห็นอยู่ อ่ะ คือมีคนคิดถึงคุณ ถ้าเป็นคนมีครอบครัวที่หย่าร้างไปแล้ว ที่แยกกันอยู่ หรือว่าจะต้องอยู่ไกลๆกันแบบนี้ค่ะ ต้องไปทำงานคนละที่หรืออะไรเงี้ย ให้รู้ไว้ว่าเขากำลังคิดถึงคุณ แล้วก็ แล้วก็คิดถึงคุณมากด้วยนะคะ แต่ว่าก็มีผู้ชาย นะ ก็จะมีผู้ชายอีกคนนึงเป็นคนหนุ่มนะ เขาก็เหมือนกับว่า คิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน แล้วก็ คิดถึงความสัมพันธ์น่ะ กับคุณอีกเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะติดขัดอะไรด้วยบางประการที่ที่มาไม่ได้ ยังมีคน ดูแอบดูคุณอยู่ห่างๆอ่ะนะผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ นะ แอบดูอยู่ห่างๆก็คืออยากอยากเข้ามาหา แต่ว่ามันยังมาไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีความรับผิดชอบครอบครัวเขา นะ เนี่ยนี่ห้าโพแดง หรือว่าเอ่ออาจจะติดขัดปัญหาที่ว่าเอ่อ ยังมาไม่ได้เพราะว่าผิดทำนองคองธรรมอะไรพวกนี้ประเภทนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนเก่า ที่แยกกันแล้วอะไรกันแล้วเอ่อในไพ่เนี้ย มันขึ้นว่าถ้ากลับมาอีกก็จะมีคำพูด แบบว่าทำให้เสียใจอีกนะ ดอกนี้นะแปดกับคิงโพดำ นะ ถ้ากลับมาก็จะเป็นสภาพเดิมๆ หรือถ้ามาอยู่ใกล้กันเมื่อไหร่ ก็จะเป็นปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นอีกเหมือนเดิมคำพูดมาเหมือนเดิม นะ ก็อันนี้ชาวสิงห์ลองตัดสินใจดูนะคะ คือเกิดแบบว่า จะกลับมา แล้วมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะไรขึ้นกว่าเดิมไหมลองพิจารณาดูถึงข้อดีข้อเสียนะคะถ้าโอเคแล้วก็ คุณก็ลองตัดสินใจตามนั้นแต่ไพ่ของอาจารย์ขึ้นว่า ถ้ากลับมาก็ปัญหาเดิมๆก็เกิดอีกเหมือนเดิม คำพูดแดกดันมาอีกเหมือนเดิมเอออีกเรื่องหนึ่ง คนมีครอบครัวนะเมื่อกี้บอกแล้วมีคนแอบชอบคนนี้ใช่ไหมแต่ก็จะมีคนนึงอาจจะเป็นอดีตแฟนก็ได้ นะมันจะขึ้นอยู่ทางนี้ เป็นไปได้หมดเลยนะ เป็นอดีตแฟนหรืออดีตคนรู้จัก แบบนี้ก็ได้นะคะก็คือเนี่ยเอ่อ มีความคิดถึงมีความห่วงใยให้ แต่ว่าบางทีอยู่ต่างสถานะกันนะ เนี่ยอย่างไพ่อันเนี้ยฝั่งเนี้ยจะเป็นผู้ชายที่หนุ่มหน่อย อย่างเงี้ยนะคะจะเป็นเอ่อเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนรู้จักอะไรอย่างนี้อ่าหรืออันนี้ก็อาจจะเป็นเจ้านายเก่าก็ได้ นะคะอ่าอาจจะคิดถึงเราอยากให้กลับมาทำงานร่วมกันอีกอะไรแบบนี้นะคะนี่สำหรับคนที่มีครอบครัวนะชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ มีเกณฑ์ที่ จะได้แฟนได้คนถูกใจ นะ หรือว่าคนที่เขาแอบชอบกันมาอาจจะมาแบบคุยกันมากขึ้นแล้วก็คุยกันเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็เข้าใจกันแบบนี้มากขึ้นมันก็เลยทำให้กระชับความสัมพันธ์นะคะแต่ก็ถ้าไพ่นี้ขึ้นอยู่ตำแหน่งนี้ระวังให้ดีนะคะอย่า เพิ่งไปด้วยกันก็แล้วกันถ้ายังไม่พร้อมนะมันขึ้นตำแหน่งนี้ก็อันตรายอยู่ถ้าเกิดไปพลาดคนโสดนะ ถ้าเกิดสมมติไปพลาดท่าเสียทีนะ ไปทำอะไรทำอะไรกันอย่างเงี้ยต่อมาดูไพ่อันนี้เลยนะคะเป็นโพดำ เลขแปดนะเลขของพระราหูนะ ถ้าคุณเกิดได้กันไปแล้วมันจะมีความคลุมเครือเกิดขึ้นมาทันทีเลยมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นความลุ่มหลงนะมันไม่ใช่รักแท้มันเป็นความแบบ อืมจะว่าภาษาชาวบ้านพ่อแม่เคยว่าเราอะหูหนวกตาบอดอะไรเงี้ยนะไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง ก็พูดเรื่องความรักก็ไม่รู้จะจะพูดคำไหนเหมือนกันนะพูดคำโบราณภาษาโบราณนะหูหนวกตาบอดอะไรประมาณนี้นะเอ่อมันยังไม่ถึงเวลาที่จะพลาดพลังไปถึงขนาดนั้นถ้าคุณพลาดไปปุ๊บ นะมันก็จะมีปัญหาตามมาเลยอ่าคุณอาจจะไปรับรู้เรื่องราวที่ไม่ดีของเขาหรือเขาอาจจะมีคนนึงเก็บไว้หรือเขาจะคุยกับคนหลายคนอะไรแบบนี้นะคะแล้วทำให้คุณน่ะเสียเปรียบเสียใจ นะเสียไปหมดเลยเพราะว่าเนี่ยมันเนี่ยโพดำโพดำหมดเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเรื่องการเดินทางที่จะไปหากันมันไม่เกิดผลดีอ่ะเหมือนเทวดาไม่เปิดทางคือพูดง่ายๆไพ่ขึ้นมาดอกสีแบบนี้นะ มันเหมือนเป็นคู่เจ้ากรรมนายเวร ทีแรกเรามองอาจจะคลิกกันก็ได้นะแต่จริงถ้าอยู่กันไปสองสามปีห้าปีแล้วก็จอดทุกรายเลยนะคะเนี่ยถ้าสิบโพดำเนี่ยคือถ้าขึ้นมาเนี่ย มันบ่งบอกว่าเนี่ยคุณจะทำงานทำการหรือว่าคุณจะมีความรักครั้งนี้หรือคุณจะไปมีสัมพันธ์กับใครเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จนะ เนี่ย มันเป็นของขวัญที่ไม่น่าจดจำด้วยอะถ้าอาจารย์ตีอย่างนี้นะไม่โอเคเลยเทวดาไม่เปิดทาง ตีง่ายๆก็เหมือนกับคู่เจ้ากรรมนายเวรมาบังเกิดมาเอาคืนนะคือคนโสดรออีกนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ถึงคนที่เป็นแฟนกันแล้วก็ตามนะคะ ยังไม่ใช่คู่แท้ นะจะเป็นการแบบเนียงๆมองๆกันอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจอคู่แท้เรานะแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะดูตรงขาอันนี้ให้ดีนะคะ อืมอยู่ในขาซ้ายนะ ตรงเนี้ย ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีคนช่วยคุณได้ก็คือผู้หญิง ผู้หญิงนะผิวขาวท้วม เนี่ยเขาห่วงคุณมากเลยนะดูนะ อ่ะนี่นะคะ นี่นะ แหม่มโพแดงกับหัวใจเขานะคืออันเนี้ยเขาเป็นห่วงคุณนะห่วงคุณทุกอย่างเลย นะคะห่วงคุณไปตกระกำลำบากห่วงคุณไปเรื่องมีครอบครัวไม่ดีคนนี้อาจจะตีความหมายได้อาจจะเป็นแม่ เป็นญาติผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นพี่สาวหรือเป็นคนรู้จักที่เขาเป็นผิวอย่างเงี้ยนะคะคืออันเนี้ยเขารักเรานะรักเรามากเขาห่วงเรามากผู้หญิงคนนี้แล้วก็มีอะไรให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษา เนี่ยนะคะ ถ้าคุณเชื่อเขาการเดินทางครั้งนี้ก็จะประสบความสำเร็จหมายถึงว่าทั้งความรักและชีวิตอะไรนะคะจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าดื้อดึงไม่มีไพ่อันนี้สองอันขึ้นมานะคะ นะ ถ้าเกิดว่าดื้อถ้าเกิดว่าปรึกษาแล้วเออเรามีความดื้อรั้นเกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนไพ่เนี่ยเลขสองกับเลขเจ็ดเนี่ย เดินไปทางไหนก็มีแต่มืดมัวไปหมด มัวไปหมดเลยแล้วก็ตัดสินใจพลาดนะเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันการดำเนินชีวิตเนี่ยชาวสิงห์จะตัดสินใจผิดพลาด ขอให้เชื่อไพ่นะขอให้เชื่อคนนี้ด้วย นะคะคุณรอดแน่นอน คนนี้ให้คำปรึกษาดี นะคะคนนี้จะเป็นที่พึ่งนะ เป็นญาติผู้ใหญ่หรือเป็นพี่สาวหรือเป็นคนที่อายุมากกว่าเรานะคะ ถ้าเกิดเดือดร้อนปัญหาเรื่องพวกนี้ขึ้นมางานเงินความรักก็ปรึกษากับคนนี้ นะคะเขาหาทางออกให้คุณได้แน่เลยนะ โดยรวมๆแล้ว ชาวลัคนาราศีสิงห์นะอาจารย์ก็ ยังไม่อยากให้ขยับอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักมากมายขอเปิดให้ ไพ่เศียรร้อยแปดสิบสามไป นะจะดูให้ว่า แก้ปัญหาครั้งนี้ จะเป็นยังไงบ้าง อืม นะ อ่าได้เศียรปู่เพชรฉลูกันนี่เศียรพระนารายณ์นี่เศียรปู่เพชรฉลูกัน อันนี้เศียรพระศิวะ นะในไพ่ที่เป็นการแก้ไขเนี่ยเขาบอกว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเรียนรู้โลกใบนี้ ให้รอบด้านให้รู้มากขึ้น นะให้เรียนรู้ชีวิตช่วงนี้คือการที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเรียนรู้ชีวิตก็คือบทเรียนหน้านึง หรือว่าจะเป็นบทเรียนบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้อันนั้นก็คือเหมือนบทเรียนในชีวิตเราเนี่ยแหละ นะตอนนี้เราอาจจะอยู่บทที่สามก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้การเดินทางการดำเนินชีวิตนี่แหละนะเพราะว่าได้เศียรพระนารายณ์เกิดขึ้นนะ ในวันข้างหน้าเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีชีวิตที่ดี ดวงกำลังขึ้นพอได้ปลูกเพชรฉลูกันตอนนี้ดวงกำลังขึ้นแต่ว่าเรื่องความรักมัน drop ลงไปเหมือนทุกคลิปที่บอกนะคะแต่เขาบอกว่าเรื่องความรักไม่ต้องกลัวคุณจะเจอผู้ชายที่อุปถัมภ์เราได้เจอคู่ที่อุปถัมภ์เราทั้งผู้ชายและผู้หญิงได้ นะคะระยะนี้ยังไม่ใช่แต่มีคนที่คอยห่วงมีผู้ชายทั้งผู้หญิงที่คอยห่วงใยคุณอยู่อขอให้คุณเรียนรู้การใช้ชีวิตจากคนพวกนี้นะคะแล้วก็ตัดสินใจ การเลือกคู่อีกครั้งในอนาคตเนี่ยเมื่อเราได้เรียนรู้ไปแล้วเนี่ย เอ่อเราก็จะสามารถเลือกคู่ในอนาคตได้ดีเหมือนที่เสียนอันนี้ขึ้นมานะเอ่ออาจารย์บอกเลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะ มีเกณฑ์ได้คู่ที่เป็นต่างชาติต่างภาษา กับเราหรือว่าคู่เกิดจากการเดินทางไกลก็ได้เดินทางไกลข้ามประเทศเลยก็ได้อาจจะได้คู่นะหรือว่า เอ่ออยู่ทางใต้มาได้คู่ทางเหนือแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะมีเกิดขึ้นนะ อ่าทีนี้ไพ่สรุปขอให้คุณเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ในสิ่งที่ คุณจะต้องเรียนรู้อีกมากมายเลยนะคะก็ พยายามนะคะหาที่ปรึกษาดีๆเข้าไว้แต่ไพ่นี้บอกว่า คุณจะผ่านไปได้นะคะช่วงนี้ให้อดทนหน่อยนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ยังไม่อยากให้ขยับอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยนะอยู่นิ่งๆเหมือนพักตัวพักใจแล้วก็เรียนรู้โลกใบนี้เรียนรู้การใช้ชีวิตในแต่ละด้านแต่ละด้านให้สมบูรณ์ก่อนนะคะแล้วอีกไม่นานจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคู่ที่ดีแน่นอนนะคะ อาจารย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความรักที่สดใสเจอคนที่เป็นเนื้อคู่แท้คู่เนื้อนาบุญนะคะแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูชาวลัคนาราศีสิงห์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ